ก็ต้มอยู่หรอก
อืม อ่า มาเอาปลาสาครับนี่ครับ
โดนเสียโดนเสีย
เอารุ่นกันรุ่นกัน ว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้
แม่ ได้เอากระสอบมาบ่นี่
นี่กระสอบไม่น
เอากระสอบถึงมาก่อน
เออกินยังอยู่ตัวนี้
สอบขาดสอบขาดตัวนั้นสอบขาด
นาคอนด้า คือว่าพี่บ่
มีบ่ มีบ่ปลาไหลปลาคอ
นี่ปลาไหล
ฮะ
ปลาไหล
งูครับงู ตาเตีย
ชมบรรยากาศเลยครับเด้อ
โอ้
เอาไปขาดอีกนะ
เออเอียงอีเอียนบ่นี่
งูงูงูยันโบกยันโบก
เออ
ขาดอีกนะ
ขาอยู่บ่ ขาบ่
ขาทิ่มรถ
บิ๊กบิ๊ก
เอาถังมันถังสีมาไว้
เนี่ยนี่แค่เอา
ไปเอากระสอบดีกว่าไว้
ถังสีมานำ
ในผักเด้อครับเด้อเนี่ย
บิ๊กไปเอากระสอบบิ๊กไว้
ตัวนี้
กระสอบอยู่หน้ารถลุงเจ้ยนั่น
เอามาก่อน เอาถังสีมาใส่ก่อน
เอากระสอบใส่มันนี่เต้นออกคือเก่า
ใส่ยกเบื้องหลังปลาคอตัวนี้
ตัวไหน
นี่สองตัวนี่สามตัวตัวนี้
ตัวใหญ่ๆมันออก
อืม
ตัวนั้นออกถ้ามันค่อยเอาแหเจ้าออก
ใส่ยกเนี่ย สองตัวโลวะ เออ
คักคือเนี่ยแท้
บัวท่านบัวท่านของจริงมันบ่
บ่
ยัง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 อีกยอมหนึง
บ่บ่
อันนี้แค่เอานี่ไต่ผักเด้อครับเด้อนี่ มาแล้วครับถังน้ำมาแล้วถังน้ำมาแล้วถังใส่ปลาบ่ครับมัน
ถังใส่ปลาถังใส่ปลา
มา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  อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นของแท้อันว่าโอ้โห
แท้แท้แท้ เออ
เอาเอาปลาหน่อยที่ปลาปลาสลิดปลา
เออ
ปลาคอไว้ใส่กระสอบ
เดี๋ยวบ่ถุงยางมีตัวให้แง่ถุงยาง
อันนี้คือเรียกน้ำย่อยกันว่าบนของแท้นะครับเด้อ
ถุงแพมีไหมถุงแพ แต่คือเขียวเขียวน่ะ
อ่านี่แหละครับอีสานบ้านเฮา หากินเนี่ยครับ ง่ายๆ
ประกอบใส่ ตัวนี้ใส่
บ่ต้องไปตลาดครับ
ว่าตายบ่เนาะ
เออ
ตายเขาไปใส่หุ่นไหม
เอาหุ่นบิ๊กไปเอาอยู่ข้าว
เขาจะดิใส่ตั้งหาก
ข้าวเดียวน่ะ
ครับตอนนี้เจ้าประคอนน่ะ
นี่เนี่ยสลิดเลยนี่
ปลาคอ
บอกบิ๊กไปเอาข้าวเดียวฮะ
คอไปเอาไปใส่กระสอบไม่ตายหรอก
อันนี้ปลาสลิดบ่นี่น้อยนี่ ปลาสลิดบ่
ปลาสลิดปลาเข็ง
เออ
บ่เป็นปลากระเดิดบ่เนาะ
ปลา <laughs> ปลาสลิดตัวนี้ปลาสลิดน้อยนี่นี่ นี่อันนี้อันนี้ปลากระเดือดน้อยเนาะ
เออนี่แม่นนี่ นี่ปลาก็ดีเออ
นี่ เออปลากระดีจักอีวางไหนเนาะ มามาเก็บปลาบัดนี้
นี่เราทอดแซ่บปะเนี่ย
เอาเก็บที่เก็บที่ลองเก็บตัวที่ต่างที่ทาง
อืม อืม
เขาจะลงนั่นน่ะ
อ่า
ลงภาพยนตร์น่ะ
อ่า อ่าบรรยากาศครับชมบรรยากาศ
หน่อยใส่ในหน่อยเราเบียงใส่
อืม จักหน่อยเป็นกระจิตึกแหนะครับด้วยจักหน่อยนี่อันนี้แค่แบบ
เอา
เรียกน้ำย่อยครับ น้ำจิ้มมันว่าน้ำจิ้มมันว่า
ที่น้ำบอกเปียกเอาน้ำใส่ให้หยัง
ได้จักโลได้จักโลกะว่าบ่คอว่าหั่นได้จักโลนี่กะว่า
ตอนสิบ
สิบโลว่าซั่นป๊าด
รุ่นนี้คือหลายแต่ว่าพ่อ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยเว้ย กระดูกในห้อย มันบ่ได้มันต้องเป็น
ชมบรรยากาศการจับปลา
ดอก
บ่ไปจับปลาบ่
รอลงอย่างเดียว
รอลงอย่างเดียว รอลงไอ้ลงปาก
หาไม่ ลงทอง
<laughs>
โอ้ยมีตัวใหญ่ด้วย
ชมบรรยากาศรอบๆครับ
นะถึงมามันเจอ
ตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้
ว่าหลายตัวอยู่
ตัวน้อย ตัวน้อยมันตัวใหญ่ไปเลยใส่ ดีพูดอันหนึ่งอยู่
อุ้ยอันนี้ใหญ่
ไหนอันหนึ่ง
นี่ครับบรรยากาศ เสียวขึ้นอีกจักเที่ยนี่นะสามบ่
อีกทีเดียวเดี๋ยวไป
อีกเที่ยเดียว ปลาไหลบ่ได้เลยบ่ปลาไหลเหมือนกันนั่น
บ่บ่
ปลา
ตัวโคใหญ่
ตัวงู ตาเตีย
ได้แต่งูตาเดีย อ๋อ
มันสิตาย
ไปใส่เว้ยปลาไหล ดอกสองบ่นี่ได้
มันเที่ยงกับบ่มีเนาะ
อืม
ตัวน้อยตัวน้อย มันอะไรใส่ละแพ้คนหนึ่งพ่อพ่อ
นั่นดิ
พ่อใส่ตัวใหญ่
อ๋อขากระสอบลงมา
บ่ใส่ออกก่อน
พ่อ มันยังไม่ตาย